กระเป๋า3ใบก็จะมีคนเข็นแล้วแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่
อยู่
cable car ค่ะ
บนเคเบิลคาร์กำลังจะไปเล่นหิมะ
กำลังจะขึ้นไป Jungfrau
ดีใจมากเลย อยู่ที่ Switzerland
สวยไหมเมืองเขาสวย
วิดีโออะ มาถ่ายวิดีโอ ชลินไม่ได้เพชรค่ะ
โอ้โหหิมะเยอะมากเลย
ว้าว
โอ้ยป๊าป๊าให้ดูตรงนั้นสิหิมะมันเยอะมากเลย
ไหนลูกไหนลูกตรงไหนคะ
นี่ไง
วืดวืดวืดมันวืดวืด
เราค่อยๆไปสูงขึ้นเรื่อยๆ
จ้าจ้า
อยากดูที่พื้น โอ้โห เราอยู่ไม่ค่อยสูงนะถ้าดูที่พื้นอะ แม่ตอนนี้เราอยู่ในหมอก
มองเห็นแต่หมอก ใช่
ใช่
อยู่ในหมอก
ระวังนะเผื่อ
มองไม่เห็นอะไรเลย
ตกลงไปอีกแล้วเราจะได้สนุกเลยเกาะไว้ก่อนดิชอน มันหิมะจริงๆ
วิวคือ the best มากเลย นี่ข้างล่าง ข้างล่างก็ยังมีหญ้าขาวอยู่นะคะ
โอ้โห
ฮัลโหล น้องชอนครับ เอชลิน วิวสวยไหมลูก ตอนนี้เราอยู่ในหมอกแล้วเนาะ อยู่ในหมอกแล้
โอ้
ว จะเห็นภูเขาที่มีหิมะอยู่ไก
มองอะไร ชอนเราใกล้ได้เสียวอีกแล้วพี่มองแล้วอะ
ลๆ
ครั้งนี้เสียวของนี่เรา
หนูจะอื้อ
ยิ่ง
จะลง
นะเด็ก
สูงก็ยิ่งจะมองไม่เห็นข้างล่างแล้วนะคะ
เว้ย
ข้างล่างก็จะเป็นหมอกแบบนี้แล้
เฮ้ยฉันไม่ต้องจับ แต่พี่
ว
ๆตรงนี้เห็นชัดเลย
จะจับ แต่
นี่
ตรงนี้เห็นชัดเลยอ่ะไม่มีหมอกเลยหิมะเต็มเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ตรงนี้ไม่มีหมอกเลยใช่
หิมะเต็มเลยใช่ตรงนี้ไม่มีหมอกชลินค่ะ
โอ้ตรงนี้
ชอบไหมคะ ชอบแบบมีหมอกหรือชอบไม่มีหมอก
หนูชอบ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 แบบไม่มีหมอก
แล้วป๊าป๊าล่ะคะป๊าป๊าชอบแบบไหนคะ
พี่ยังใกล้จะได้ หนูอยากเสียวคนเดียวใกล้จะได้เสียวอีกแล้ว
ไอ้เสียวกันเดียว อ่ะเหรอคะ
ใช่
เสียวเพราะอะไรคะ
เสียวเพราะว่าเรากำลังจะลงกัน
นี่อีกมุมหนึ่งก็สวย
ใช่
ว้าว
แต่ว่าถ้านั่งคนเดียวมันจะวืบกว่านี้อีกอ่ะ
วืบวืบนี่เด็กๆ คุณแม่ยังถ่ายวิดีโออยู่
แม่ฉันหนาวมือ
อ่ะเดี๋ยวใส่ถุงมือ เดี๋ยวใส่ถุงมือครับ นี่เราสูงยังคะ อยู่สูงยังคะ
สูงมากเลยหนูจะได้ไปเล่นหิมะครั้งแรกเลย หนูดีใจสุดๆไปเลย
ชุดพร้อมไหมลูก ชุดพร้อมไหมคะ
พร้อมเลยร้อนไม่ไหวเลยตอนนี้แต่ตอนนี้รู้สึกหนาวเรียบร้อยแหละตอนนี้ฉันรู้สึก
ล่ะ ล่ะ
อันไหนคือถุงลูก
ร้อนตัวมากกว่า
ป๊าป๊าครับ
ไม่รู้สึกหนาวมือแต่ร้อน
อันไหนคือถุง
<laughs> ดีค่ะ เรามา cable car นะคะ
ชอนเราใกล้ได้เสียวแล้วเลย
เรากำลังไต่ขึ้นความสูงนะคะ จ๋า
อุ้ย
ตีคุณแม่ทำไมลูกนะ ไป ว้าวว้าว
ชอนใกล้ได้เสียวของจริงเราต้องรีบมานั่งนะถ้าเรายืนตอนเสียวเราจะล้มนะ
ว้าวว้าว
คนเดียว
สูงมาก จุ๊บมามิ จุ๊บมามิ
จุ๊บปะปะ
เอ้ยใกล้ได้เสียวแล้วขอไปก่อน โอ้โห
สวยไหม
สวยมากเลย
happy ไหม
เฮ้ยชอนดูสิว่าตอนเราลงมันจะเสียว
happy ค่ะ
Happy Anniversary
ขนาดไหน
จ้า
ที่ยาวที่สุดในโลกนี้
นี่วิดีโอนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็สวยฝั่งไหนก็สวย
ช้อนช้อนมาเร็วลูก
ชันมาครับเร็ว
หนูรักแม่มากที่สุดเลยเฮ้ย
จ้า
ช้อนมาเร็ว
แม่พาหนูมาที่ที่สนุกที่สุดในโลก เฮ้ยเฮ้ยชอน เมื่อกี้มันแกว่งมันเสียวมาก
สวยจริงสวยจริง
เบื่อ ก่อน
เด็กๆ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟ
เราอยู่ในภูเขา
เพื่อขึ้นไปจุงฟาวนะ
รถไฟนี้เจาะภูเขา
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เราทำอะไรครับ
นั่งรถไฟ เรากอดกันบนรถไฟ
ไหนโปรยขึ้นข้างบนสิคะ เราอยู่เหนือสุดของ Jungfrua เลยนะคะ Sherlyn ค่ะอ่ะ ใจ
หิมะเยอะมากเลย
ตอนนี้หิมะตกด้วยค่ะน้องชอน นี่หิมะตกด้วยนะคะตอนนี้
พี่ชาลิน แม่ขอกอด
ชอนมันจะเย็นมือลูก
พี่ป๊าพร้อมกับการโดนโยนหรือยังพี่ชาลิน
อ่ะเดี๋ยวนะแต่แม่ต้องปิดกระเป๋าแล้วถึงจะโยน
ไม่ทำไมถึงป๊าป๊าพี่ชา
อ่ะ
ได้
โยนใส่ป๊าป๊า
ลิน
โอ้
เลย
ย
เพื่อนน้ำขอเอามาเลย เย็นมือไหม แม่น้ำการบอกว่ามันไม่เย็นเลย
แต่ไม่เห็นอะไรเลยนะ <laughs>
หิมะติดอยู่ที่มือชอนเต็มเลย
ขาโพนอย่างเดียวเลย ดู ไม่เห็นอะไร
จะเอ๋ ขาวโพลนแล้วก็แดดแรงมากถอดแว่นไม่ได้แล้วตอนนี้ จุดนี้คือถอดแว่นไม่ได้แล้วค่ะขาวโพลนมากหิมะตกด้วยล่ะทุกคน
ตาย เด็กๆสนุกใหญ่เลย ไม่เห็นอะไรเลย ฝนไม่ตกแต่หิมะตก
พ่อทอดหมวกได้ไหม
ไม่เอาลูกไม่เอา
ถ้าถอดหมวกอันนี้ก็ใส่หมวกอันหนึ่งโอเคป่ะ เปียกหมดแล้วนะ
มา
ลองดูค่ะทุกคน ว้าว ไปแล้วนะ อืม เห็นไหมลูก อืม ขมขม น่าอร่อย เออกินไหม
แม่ชิมแม่บอกว่ามันไม่อร่อย
กินอาจจะชอบก็ได้ ป๊าป๊าชอบไหมครับทริปนี้ทริปอะไร
Wedding Anniversary ครับ
อี
กี่ปีแล้วเนี่ย
กี่ปีแล้ว
น่าจะ
พอๆกับชลินชลินอายุ7 ขวบเราก็8เนาะ
ประมาณ8 ปี
เด็กๆรอแม่ตรงนี้ไหมลูกเดินมาเร็ว
เล่นหิมะกันตรงนี้
ฉันอยากโยนใส่ป๊าบ้าง ไม่อยากโยนใส่แม่เพราะป๊าไม่ถุง
ไปเร็ว
เอามา
ยัง
เดินมา ทำอะไรกันคะ
นั่งรอป๊ากลับมา
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยไม่ไหวแล้ว
ไปอยู่นู่น ไหวไหมลูก
ไม่ไหวแล้ว
Do you want a picture with your children?
อ๋อโอเค โอเค thank you เห็นไหมเห็นปะ
ช้อน
เป่าเร็ว
ช้อนมาเร็ว
ช้อนเป่าเร็ว
One two three
อ่ะช้อนเป่า
One two three
<laughs> One two three อ่ะไทย
One
one two three ทางนี้จะได้ไม่เห็นคน <laughs> อ้าว ขี่คอซะแล้ว
ทำอะไรกันครับเด็ก
ปั้นหิมะ เอ้ยจอนปั้น snowman กันไหมได้
ๆเฮ้ย ปามาเลยปามาเลยไม่โดนหรอก แน่จริงปาให้โดนเลย ปามาเร็ว
ปาท้าแล้วลูก
เด็กๆทำ snowman อยู่
เฮ้ยชุบปุ๊บ
กลับมาจาก Jungfrua แล้วค่ะ สภาพแต่ละคน เราอ้วกไหมเราอะ อ้วกไหมอ้วก <laughs> เราดูมีจาริน